ไส โอ้ย นั่นเด้ บาดละสามสี่ตัวอยู่ตัวนั้น อยากกินก้อยแมงระงำบ่ต้องไปไกลพี่น้องเอ้ย อยู่อ่างปลาพ่อใหญ่อ้วนมึง มาเบิ่งจักบาดแหน่ยาย ยายหมวยเพิ่นมาลอยสอนแมงระงำอยู่ในอ่างปลาข่อยพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ โตกำลังงามเลยตัวนี้
กำลังสิไปอีก
กำลังสิไป <laughs> คราวเดียวนี่มันลอกคราบ
ก็สิไปเฮ็ดหยังใหม่ก็ยังสิมาสอนเนาะ เฮ็ดออกเบิด
นี่แสดงว่า
แข็งพอดี
บ่อนี่มันอันนี้ตัวนั้น พุ้นน่ะ คราบ ลอกคราบมันลอยออกพุ้นน่ะ โอ้ย มันลอกคราบไปตั้งหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่อ้วนลาวเอาน้ำใส่ไว้ แช่อ่างปลาไว้พี่น้อง แช่ไปแช่มาจั่งใดล่ะ มีแมงระงำเสยวะนี่ นี่ บ่ต้องไปสอนไกลเลย บ่ต้องไปหาไกลเลย นำทุ่งท่า บ่อหนึ่งลาวกำลังปล่อยน้ำออกพุ้น แต่ว่าบ่อนั้นบ่มี มันลอกคราบหนีเบิดแล้ว
เสียดายมื้อนั้นสอนมีแต่ตัวน้อยๆ เต็มอยู่
ลอกคราบมันพี่น้อง ลอกคราบมันลอก มันบินหนีเบิดแล้ว
สิเฮ็ดวิงใหม่
วิงฮ้างเพิ่นสิไปเฮ็ดวิงใหม่พะนะ เพิ่นปล่อยน้ำออก เพิ่นสิล้างบ่อ เพิ่นสิทดสอบเอาปลามาปล่อยอ่างนี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยปลาเข็งก่อนว่าซั่น ฮะ จักเพิ่นไปเบิ่งปลาเข็งหยังบุ บ่ได้ถามบ่ได้สอ เอ้า อันนี้แมงอิหยังนี่ แมงไข่หลังบ่ โอ้ แมงข้าวสาร วิ่งเนาะห่าง ไปเฮ็ดขอบใหม่แหน่ เออ
มันได้สองตัว
ไปเฮ็ดวิงใหม่กัน ขอบวิงเพิ่นห่าง พี่น้อง เพิ่นจั่งสิมาสอนใหม่ แต่ว่าอ่างนี่ถืกบาดละสามตัวสี่ตัวอยู่นี่ โอ้ย เงือดหลาย <laughs> อ่างปลาเขามีแมงระงำ แต่เก่าอันอ่างนี่น่ะตัวใหญ่ๆ ได้แมงระงำ แต่ว่าเพิ่นลอกคราบหนีเบิดแล้ว มาสอนเพิ่นบ่ทันหยังวะ แต่ว่าอ่างนี่มี อ่างนั้นก็มีอยู่ แต่ว่าหั้งตัวน้อยๆ อ่างนั้น โอ้ย เงือดหลาย แมงระงำ อุ้ย แม่หักของเพิ่นขวมซะละ โอ้ย ตาย เออ <laughs> เพิ่นยังสอนยากลำบาก น้ำมันหลาย <laughs> บัดนี้แม่ครูเพิ่นขวม โอ้ย ตายแล้ว